สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับสุธรรมชิมของหรอยกันแล้วครับวันนี้ครับ มาดูว่าเราชิมอะไรครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชมขนมจีนครับ นี่ไข่กับท่านผู้ชมไข่ไก่ต้ม นี่ปีกขัว ถึงนี่แกง เพชร ที่แกงกัวตี แต่ก็นี่สตอครับท่านผู้ชมสตอปักสวยงามมากเลยครับ นี่มะเขือเปราะ อันนี้ ลูกเกลือควักยาวครับ กับอันนี้แตงกวาครับ นี่เกลือคอย อันนี้ตัวควักยาวครับ นี่ตัวพลูครับ กับท่านผู้ชม เรามา ชิมกันเลยครับ เดี๋ยวล้างมือก่อนครับท่านผู้ชมล้างมือ เพื่อในการป้องกันล้างมือ จุ๊บหยิบไปนี่เลยท่านผู้ชม จับเติบไปเลยท่านผู้ชมเติบไปเลย ให้มันร้อนไปเลยท่านผู้ชม ล้างมือ มาครับ ล้างมือเสร็จแล้วเช็ดมือครับ นี่ ท่านผู้ชมนี่แกงที่ปู ซื้อมาจาก ตะเลสงขลาเมื่อวานครับ ซึ่ง นี่ต้มกับเครื่องแกงบ้านนากวนบางเลี้ยงจังหวัดสงขลาครับเครื่องแกงบ้านนากวน ครับ มาครับท่านผู้ชมมาชิมกันครับ ร้อนท่านผู้ชมเอ้ย ร้อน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  ต้องจานเล่นๆนะครับท่านผู้ชมจานเล่นๆน้ำจีนเนี่ยโอ้จานเล่นเลยครับ ว้าไปเลยแบบนี้เลยท่านผู้ชม ปุ๊บ แกงจีกันแกงจีเป่าครับ เจอตะเดสงขลาครับเมื่อวาน ใส่เยอะเลยครับนี่เนื้อปลาเน้นเน้นเนื้อปลาเนื้อปูเลยครับ จานไปเลยครับท่านผู้ชมจานเล่นไปเลย วับมา อ่ะอันนี้ใส่ ปีกกัวตะกี้ครับ มันเข้ากันกลมๆลุยกันไปเลยครับท่านผู้ชม ไปเต็มกันไปเลย เต็มไปเลย นี่ไข่ครับท่านผู้ชมไข่ กินวันละ ห้ามเกิน2 ฟองครับต่อวันครับ ฮ่าเล่นกับเล่นฮ่าเล่น อ่ะให้กันนะ ฮ่า ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แบบนี้เลย ปุ๊บว้าเลยตอนนี้ไก่แดงไก่ขาวท่านผู้ชม มาครับท่านผู้ชม มากิน จิ้มน้ำจิ้มกันวันเที่ยงครับ มาดูว่ามันจะร้อยกันไหนท่านผู้ชม มาท่านผู้ชม ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ได้แต่ละ ไอ้ยา เนี่ยนี่โอ้โห มาครับ มาครับท่านผู้ชมเชิญครับ ทานด้วยกันครับ อ่ะ อืม อืมอืม อืม ดูครับ โอ้ยโอ้โห อืม อืม อ่ะ ไอ้นี่ ยอดว่าขอก อย่าลวงอย่าวู้อะไรก็เบียกแม่ อยากอะไรถ้าไปกับ จัดปอท่านผู้ชมดูจัดปอจ้ะโอ้โห ฟักมันยาว ไม่ ตาตึงเลยนี่ตาตึงเลยเหรอ เรื่องตาเนี่ยเรื่องตา นี่ท่านผู้ชมหลวงปอนี่ก็บอกกินน้ำเปลือกมีประโยชน์มากครับ ไอ้ปอก มันจะมันตาต่อคำมันปุ๊บมันน้อยครับ มาท่านผู้ชม I love you เลยครับ <laughs> I love you ครับ เนื้อปูครับ นี่ครับเนื้อปู อือหือ อือหือ อืม อร่อยอร่อยอร่อย อร่อยมาก เจ็บปากให้ปากแม่งกับปาก มาครับ ไข่ อืม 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 ปีกว่า รู้จัก ข้าวมา ถึงเรื่องมัน เริ่มจีนกับปีกลัวพักกันเรื่องข้าวมาเลย อร่อยมากขึ้นใจเลยครับ แต่ว่า อืม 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 อ่า อืม ได้ อืมมีข้างกัน อืม อ่า มาแล้วท่านผู้ชมวันนี้ทำแดงกับ หวานจำเน่าวันนี้ มันไหนแรงกับท่านผู้ชม กิน ของข้าวเดี๋ยวมากินน้ำสดชื่นมากครับสดชื่นมาก ร้อยกับท่านผู้ชม มาทุกท่านบอกว่าร้อยกับผม ขอบคุณมากท่านผู้ชมติดตามรับชมขอบคุณครับสวัสดีครับ